คลิปล่าสุดของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ค่ะ แดงธัญญาเผยคลิปล่าสุดของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หลังจากที่ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ แดงธัญญาวชิรบรรจงนั้นออกมาเผยคลิปล่าสุดของสามีอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หลังจากป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองตีบมานานกว่า 3 ปีด้านโบเมลด้าเองเนี่ยก็ออกมาพูดชัดเจนว่าจากครั้งที่เจอพร้อมกับออกจะวิ่งมาโชว์ทีมงานด้วยหลายครั้งหลายคนนั้นจำได้กรณีที่ข่าวของผู้กำกับฝีมือดีอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อ 3 ปีที่แล้วถือได้ว่าอาการหนักพอสมควรจะต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบ่อยๆค่ะซึ่งตลอดระยะเวลานั้นก็มีทางด้านของคุณภรรยาอย่างแดงธัญญาและลูกสาวอย่างน้องบีบีคอยดูแลไม่ห่างกันเลยล่าสุดนี้คุณแดงออกมาเผยภาพให้ได้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะในคลิปจะเห็นได้ว่าสอดแทรกบทสัมภาษณ์จากนักแสดงเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงที่กล่าวถึงอ๊อฟ พงษ์พัฒน์กันด้วยซึ่งทางด้านของสาวโบเมลด้าเองก็ออกมาบอกว่าอ๊อฟนั้นพูดชัดกว่าเดิมแถมยังวิ่งให้ดูอีกตั้งหากทำให้ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าเขานั้นยังไม่เหนื่อยเลยทางด้านณเดชน์เองก็มีไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ที่เหมือนเดิมน่ารักมากๆเลยทางทีมงานต้องขอชื่นชมเลยค่ะและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอ๊อฟด้วยค่ะ